เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ๆก็ออกมาประกาศว่าเจอดีเข้าซะแล้วสำหรับเบนซ์ ปุณยาพร เจอโรคจิตไดเรกส่งรูปอนาจารมาให้ จนต้องโพสต์เตือนผ่าน IG เพื่อตักเตือน ยอมรับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันรุกล้ำเกินไปถึงขั้นจะไปหาที่บ้าน มันทำให้เธอกลัวนะคะ ซึ่งถ้ามีอีกก็จะดำเนินคดี ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตระวังมากขึ้น ครอบครัวก็มีให้กำลังใจค่ะ
ตัวเบนเองอะค่ะก็มีความรู้สึกว่าเราโดนแบบเนี้ยมันหลายครั้งแล้ว แล้วก็ถือว่า เราไม่ได้พูดอะไร แล้วก็เราก็นิ่งมาตลอด จนมาถึงวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ยมันลุกล้ำกันมากเกินไปแล้ว ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตักเตือนครั้งที่หนึ่งละกันยังไม่ได้ดำเนินคดีหรืออะไร เพราะว่า ทำให้เขารับรู้ก่อน ก็เลยโพสต์ไปแบบนี้คือมันก็ถือว่าคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันส่อเสียดไปในทางที่ล่อแหลมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในลักษณะที่เหมือนแบบว่าจะตามถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็กลัวด้วย
คงรูปโป๊อะไรอย่างงี้ก็มีไหม
มีค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเขาก็ส่งมาแบบเยอะเหมือนกัน เหมือนทยอยส่งอะแล้วก็เปลี่ยน IG นู่นนี่นั่นตลอดเวลาในการแบบส่ง เรามองแล้วเราก็มีความ ไม่ได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะใช่ไหมคะ คือเบนก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เปิดด้วยแหละ เพราะเราก็ทำงาน เบนว่าเขาก็น่าจะหยุดแล้วเนาะเขาน่าจะกลัวแล้วมั้งเพราะว่าเราก็ทำเบื้องต้นขนาดนี้เขาก็น่าจะตกใจบ้างในระดับหนึ่งถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวมีมาอีกแล้วก็ยังไม่หยุดก็ต้องแบบจัดการดำเนินคดีค่ะ
เราใช้ชีวิตระวังตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะช่วงนี้
ก็จริงๆก็เบนก็ใช้ชีวิตแบบว่าอย่างระมัดระวังอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเหมือนตัวเราเราก็เป็นคนของสาธารณะใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องเจอแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้อง ดูแลตัวเองให้แบบมากกว่าปกติมีถึงตัวนี่คือถึงที่บ้านค่ะ ที่นครอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปหาที่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนอนุบาลของตัวเองอะนะคะ เหมือนกับ เอาของไปให้แล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่าอยากจะพบเราพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คอยแบบว่าให้กำลังใจ ส่วนคนรู้ใจเราก็ดีค่ะ เขาก็ส่งกำลังใจมาให้เรา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ